บ้านโปรแกรมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่กดติดตาม คุณสามารถสร้างสูตรอย่างง่ายเพื่อบวกใน Worksheet Excel ของคุณได้ สูตรอย่างง่ายจะเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเสมอ แล้วตามด้วยค่าคงที่ที่เป็นค่าตัวเลขและตัวดำเนินการการคำนวณ เช่นเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ เครื่องหมายดอกจัน หรือเครื่องหมายทับ เชิญรับชมตัวอย่างของสูตรอย่างง่าย บน Worksheet Excel ให้คลิกเซลล์ที่คุณต้องการจะใส่สูตร พิมพ์เท่ากับตามด้วยค่าคงที่และตัวดำเนินการที่คุณต้องการใช้ในการคำนวณ ตัวอย่างเช่นให้พิมพ์เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่ง กด Enter Windows หรือ Return Mac คุณสามารถใช้ผลรวมอัตโนมัติเพื่อหาผลรวมคอลัมน์ หรือแถวหรือตัวเลขได้อย่างรวดเร็ว เลือกเซลล์ที่อยู่ถัดจากจำนวนที่คุณต้องการหาผลรวม ให้คลิกผลรวมอัตโนมัติบนแถบหน้าแรก ให้กด Enter สำหรับ Windows หรือ Return สำหรับ Mac ก็เสร็จแล้ว เมื่อคุณคลิกผลรวมอัตโนมัติ Excel จะใส่สูตรที่ใช้ฟังก์ชัน Sum เพื่อหาผลรวมของตัวเลขให้โดยอัตโนมัติ นี่คือตัวอย่างเมื่อต้องการบวกตัวเลขของเดือนมกราคมในงบบันเทิง เลือกเซลล์ บี เจ็ด ซึ่งเป็นเซลล์ที่อยู่ใต้คอลัมน์ตัวเลข จากนั้นคลิกผลรวมอัตโนมัติ จะปรากฏสูตรในเซลล์ บี เจ็ด และ Excel จะเน้นเซลล์ที่จะนำมารวมทั้งหมด กด Enter เพื่อแสดงผลลัพธ์ เก้าสิบห้าจุดเก้าสี่ ในเซลล์ บี เจ็ด นอกจากนี้คุณยังสามารถดูสูตรในแถบสูตรที่อยู่ด้านบนสุดของหน้าต่าง Excel ได้